สุดผู้จัดการช่อง 7ฝากถึง FC แฟนคลับรักมารักกลับ เรียกว่างานนี้ค่ะ แฟนๆต่างส่งกำลังใจให้คุณตั้มชินโชติกันรัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับผู้จัดการเหล่าดาราศิลปินนักแสดงช่อง 7ต้องออกมาชี้แจงหลังถูก FC บางคนบางกลุ่ม ติงและชอบตัดพ้อต่อว่าให้สำหรับคุณตั้มชินโชติใครที่ติดตามนักแสดงช่อง 7ก็น่าจะรู้จักกันดีผู้จัดการพระเอกดังช่อง 7ของเข้มหัสวีและยูโรยศวรรธน์เบนสันติราชและคนอื่นๆอีกหลายๆคนเด็กในสังกัดพี่ตั้มเรียกว่าเยอะมากทีเดียวเลยล่ะค่ะล่าสุดทวิตเดือดตัดพ้อและชี้แจงหลังเสร็จงานคู่ยูพิงค์ไปเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานั่นเองซึ่งมีใจความในการแจ้งให้ทราบและขอบคุณอีกว่าดังกล่าวมีดังนี้ค่ะขอบคุณทุกคนในความรักและทุกการ support น้องเสมอมาตลอดในนามผู้จัดการนักแสดงต้องบอกก่อนว่าบางงานอาจไม่ได้ถ่ายรูปคู่หรือรวมพลหลังจบงานกันแบบในวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานและสถานการณ์ซึ่งบางที่เราเองก็ไม่สามารถที่จะวางแผนหรือคาดเดาอะไรได้เลยมีบางคนบางกลุ่มชอบตัดพ้อต่างๆรวมมาว่ากล่าวตัวตั้มอีกด้วยซึ่งตั้มเองก็ไม่เคยจะออกมาพูดว่าอะไรแต่แค่อยากให้รู้นะครับว่าแต่ละงานต้องดูความเหมาะสมหลายเหตุผลประกอบด้วยซึ่งมีดีเทลต่างๆมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถจะต้องมาอธิบายได้แต่ในฐานะผู้จัดการต้องตัดสินใจให้ดีที่สุดเพราะตำแหน่งนี้ไม่ใช่แค่รับงานพาไปออกงานแต่ต้องดูภาพรวมทุกอย่างของศิลปินในสังกัดออกมาให้ดีที่สุดการรวมพลการถ่ายรูปเป็นสิ่งที่เราตระหนักถึงแฟนคลับที่มาหาศิลปินตลอดเพราะรู้ทุกคนมาหาอยากมีโมเมนต์อยากเจอพูดคุยทักทายบางคนมาไกลมาตามเมนที่ตัวเองรักตามคุยกับน้องกับทางงานทุกครั้งถ้าเราสะดวกตรงไหนเราก็พร้อมจะยินดีที่จะเจอกันอยู่เสมอรักมารักกลับครับทั้งนี้ตั้มก็ทำเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลน้องๆจึงอยากให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนเข้าใจไปแนวทางเดียวกันนะครับ #ชินกรุ๊ปค่ะหลังจากที่คุณตั้มชินโชติค่ะได้ทวิตไปแล้วนั้นค่ะเรียกว่าค่ะงานนี้ FC แฟนคลับค่ะที่รักและ support ก็ได้มีการตอบทวิตกับของคุณตั้มชินโชติส่งกำลังใจให้กันรัวๆเลยล่ะค่ะงานนี้ยังย้ำชัดรักมารักกลับนั่นเองค่ะ